ชาวเน็ตเถียงเสียงแตกภาพถ่ายทอมครูซสตันท์แมนใครคือตัวจริง แฟนหนังทั่วโลกกำลังจะได้ชมกันในไม่ช้าแล้วสำหรับภาพยนตร์ Mission Impossible ภาค เจ็ด ที่ได้พระเอกซุปตาตัวพ่อของวงการอย่าง ทอมครูซ ทอมครูซ วัย หกสิบเอ็ด ปี กลับมาระเบิดความมันกันอีกครั้งล่าสุดโลกออนไลน์กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันสนั่นกับภาพของ ทอมครูซ และสองหนุ่มสตันท์แมน ร่วมเฟรมกันในงานเลี้ยงปิดกล้อง Mission Impossible เจ็ด หลายคนต่างสงสัยว่าคนไหนคือทอมครูซตัวจริง เพราะทั้งสามหนุ่มมีความเหมือนกันมากจนแยกไม่ออก ขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่าภาพดังกล่าวเป็นเพียงการปั่นกระแส มองว่าทั้งสามคนคือทอมครูซ แต่คนละช่วงเวลานำมาอยู่ในเฟรมเดียวกันเท่านั้น